คำว่าธรรมดาของทุกคนคืออะไร สำหรับเราธรรมดามันก็เป็นอะไรที่ธรรมดานี่แหละ ก็เหมือนกับชุมชนบ้านเมืองรวง ตำบลแม่กรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย
เป็นสิ่งที่เราชอบ แล้วก็ทำไปเพลินไปสุขไปง่ายๆ
สุดท้ายมาก็คือมาปลูกผักมาทำตั๋วของเราเอง
ใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดา แม่ก็บ่คิดหยังแล้ว
สับปะรดสี ที่ไหนก็ปลูกกันหมด ใครเขาก็ปลูกได้
นางเสถียร ชัยชมพู หรือป้าสายนะเจ้า ที่ว่าฐานธรรมชาติบำบัดเนี่ยคือหมายถึงอะหยัง ก็คือตั๋วของป้าสายเองนะเจ้า ที่ป่วยเป็นเนื้องอกในสมอง ตั้งแต่ปี 27 มาแล้วฮะ สับปะรดสีนี่ได้มาจากไหน ก็คือจากหน้าโรงพยาบาลของเจียงใหม่นะ ตอนนั้นป้าสายก็ไปรักษาเนาะ ก็เลยเอามาแพร่พันธุ์ที่ว่าเป็นไม้ฟอกอากาศเนาะเจ้า ทุกวันนี้นี่ถามว่าหายก็บ่หาย แต่ป้าสายต้องดูแลตั๋วเก่านะ บ่ว่าการกินการอยู่นะ ทุกวันนี้ป้าสายก็เป็นวิทยาทานคนอื่นต่อไปนะเจ้า
น้ำพริกตาแดง คนเหนือกินกันทุกบ้านไหม ใครๆจะทำก็ทำได้
สวัสดีเจ้า นี่คือสถานีน้ำพริกตาแดงของแม่อำภาธนาคำเนาะเจ้า และเริ่มแรกก็คือหมู่บ้านเมืองรวงนี่เนาะ จะเปิดเป็นหมู่บ้านการท่องเที่ยวขึ้นมาเนาะ ของเฮาจะบ่ใส่สารกันบูด แล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างจะต้องปลอดสารพิษเนาะ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่จะเข้ามาดูงานในบ้านเมืองรวงนะเจ้า
เศรษฐกิจพอเพียง โอ้ย ปลูกผักปลูกไม้ บ้านไหนจะทำก็ทำได้ไปแล้วดิ
นางบัวผัดกำแพงแก้ว แม่ได้ไปพบปะของศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศรี คือพอแม่ได้ฮู้จักกับโครงการของผลิตเมล็ดพันธุ์ของศูนย์จักรพันธ์นี่นะ คือสิ่งที่บ่คาดคิดที่ว่ามันยิ่งกว่ารางวัลเศรษฐกิจพอเพียง ร.9 ที่ทิ้งไว้หื้อเฮาเนี่ย มันจะบ่อับบ่จน มันเป็นสิ่งที่ดีมาก เศรษฐกิจพอเพียงนี่ยังหื้อเฮายั่งยืน
งานฝีมือจากขยะรีไซเคิล อันนี้งานละเอียดนะ ช่วยคนในชุมชนมีรายได้ ยอมรับก็ได้ว่าไม่ธรรมดา
แม่ดวงดีชัยศรี ก็สบายดีเจ้า มันมีคนฮู้จักนักขึ้นเนาะ มาดูงานนะ เปิ้นก็ชอบกันเอียกะ บางคนก็ไปต่อยอดเอียกะ อย่างคนเฒ่านะ มันก็ขายได้เรื่อยๆเนาะ ตี้ได้สูงสุดมีเตื้อเดียวอะเนาะ แม่ได้นะ 2,000 ปลายนะ วันนั้นนะ